วัสดีเช้าวันที่ 17 นะทุกคน วันนี้ลุงรีบตื่นเช้าจะออกไปฟาร์มของ เห็นหลายคนบอกว่าลุงยังไม่พร้อม ลุงเลยรีบตื่นแต่เช้าตรู่ จะได้มีเวลาฟาร์มของเยอะๆ ลุงเจอกระท่อมไม้อยู่ตรงนู้น ลุงว่าจะเข้าไปสำรวจดูสักหน่อย นี่มันถังน้ำมัน ของดีเลยทีเดียว กล่องสมบัติหายไปไหนหมดนะ เดินหามาจะครึ่งวันแล้วยังไม่เจอเลยสักกล่อง แย่แล้ว นั่นหมีนี่ ลุงสู้ตอนนี้คงไม่ไหว ขอแอบก่อนละกัน ตอนนี้ลุงเดินมาเจอกล่องเหล็กแล้ว หวังว่าจะได้ไรเฟิลนะ เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นแล้ว
ได้มาแล้ว ปืนไรเฟิล ลุงคิดว่าน่าจะพร้อมแล้ว แต่ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว ต้องรีบกลับแล้ว
ต้องรีบกลับแคมป์ก่อน เดี๋ยวจะกลับไม่ทัน ไม่รู้คืนนี้ตัวอะไรจะโผล่มา ตอนนี้ลุงได้ปืนไรเฟิลมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปช่วยคนที่สองกัน
วันนี้พระจันทร์สวยมากๆ เลย ลุงขอตัวนอนก่อนนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย